สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เรามาให้ไพ่ช่วยบอกแล้วกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ แล้วก็อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ ผ่านไพ่ยันโลกนะคะ วันนี้อยากจะ ให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิป ไพ่อยากบอกอะไรคะ สิ่งที่คุณเจอ แล้วก็ คำแนะนำ แล้วก็บทสรุปนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ ว้าว มันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ย ตอนนี้คุณ มีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะ มันเหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้ให้คุณได้เริ่มทำในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นโอกาสที่ดีที่หยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณจะต้องทำใช่ไหม อะไรเนี่ย ทุเลา <laughs> ก็คือเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้โอกาสตรงนี้ที่เข้ามาเนี่ย มันจะช่วย ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยเกื้อหนุน ท่านคอยให้โอกาส แล้วก็โอกาสนี้ มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่ จะทำให้ชีวิตคุณน่ะเบาขึ้น แบ่งเบาภาระต่างๆ ปัญหาที่มันหนักหน่วง หรือทางด้านทุกๆด้านนะ ปัญหาต่างๆที่มันหนักๆเนี่ย ก็คุณจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือ คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ ทำให้ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆของคุณเนี่ยมันถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ มันทุเลาเบาบางลง ถ้าสำหรับคนที่มีภาระหนี้สินอยู่ หรือมีเรื่องอะไรที่หนักอกหนักใจอยู่ มันก็จะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว้าว เราชอบไพ่ใบนี้มากเลย สมาธิ มันเหมือนเป็นไพ่แห่งการสื่อสารของครูบาอาจารย์จริงๆ ท่านอยากจะให้คุณนั่งสมาธิบ้างนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองบ้าง ถ้าไม่มีเวลานั่งสมาธิก็ให้ อยู่กับลมหายใจของตัวเองในชีวิตประจำวันนี่แหละ อาจารย์ของแม่หมอเคยบอกว่า ถ้าไม่มีเวลานั่งสมาธิแล้วมีเวลาหายใจไหม ถ้ามีเวลาหายใจนั่นก็คือเวลาที่จะได้ทำสมาธิ ก็คือการที่เราทำอะไรในทุกๆวันเนี่ย คุณได้ รู้ลมหายใจเข้าออก คุณนั่งเขียนอะไรอยู่ คุณก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก นั่นก็เป็นการทำสมาธิ นั่นก็เป็นการทำวิปัสสนาได้ดีนะ ในสิ่งที่ ไพ่อยากจะออกมา แนะนำ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เรามองว่าเป็นการสื่อสารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากที่จะสื่อสารกับคุณจริงๆ ว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดี มันเป็นฤกษ์งามยามดีแล้ว แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ที่คุณจะสามารถผ่านพ้นต่ออุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่มันรู้สึก เป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่ของคุณมันก็จะถูกคลี่คลายลงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีก็คือการที่คุณต้องมีสติ มีสมาธิในการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของสติ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของ เขาเรียกว่า ความหนักแน่นของจิต ความหนักแน่นของจิตในการแก้ไขปัญหานะ ตรงนี้ก็เนี่ยตามไพ่เลย ถ้าคุณรับรู้พลังงานของไพ่ได้นะ ตามไพ่เลย คุณจะไปวิเคราะห์ตามให้ตรงสถานการณ์ของคุณได้อย่างไรเนี่ย ก็คือตามไพ่ มันเป็นอะไรที่มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่หมอว่าอย่างนั้นนะ รับรู้ได้ถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านคอยเกื้อหนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณที่เข้ามาชมคลิปมีความสุขมากๆนะ ผ่านพ้นต่ออุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดี แล้วก็ คนไหนที่สงสัยหรือ มีปัญหาคาใจอยู่ คุณก็จะได้คำตอบ จากการนั่งสมาธิก็ได้นะ นี่ที่แม่หมอรับรู้หรือ เข้ามาในคำพูดของแม่หมอนะ อาจจะได้ นั่งสมาธิแล้ว ก็ได้เห็นคำตอบบางอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ